เปรียบ
ไปถึงเชียงรายคอนสวรรค์ช่วยหน่อยเถอะต่อยเด็กล้มไม่ได้เลยพอเย็นมาเดิมพันท้าเดิมพันเราบอกเลยมวยไม่ได้ อย่างนี้ทีมาถึงเดิมพันทีละ5-6 หมื่นท้า
เปรียบ แล้วรับหลังไม่กล้าว่าเราต่อหน้าเราผู้ใหญ่นะรับหลังเสได้ยินใน คนเล่าเส คนที่รู้จักกันบอกว่าเที่ยว ได้เลยน้ำหนักได้ยินป่ะ ได้ยินใช่ไหมพอเสรู้ว่าเขาว่าเสยังไง
หนึ่งธรณีว่า
ทั้งหนึ่งกรณีเสกลับเลยเพราะอะไรไหมว่าอย่าให้เกิน4 โลนะถ้า2 โล 3 โลเสแบก
เร็วเร็วตาเร็ว
พอไหม
ไม่ต้องมีพื้นหรอกให้ป้า
พอไปจริงไหมเสพูดไว้ก่อนมานะ ว่าถ้า2 โล 3 โลนะแต่ถ้า4 โลขึ้นไปเสไม่ต่อยเพราะ4 โลกว่าเกือบ5 โล
ผมบอกว่าถ้าเย็นนะเกินกันขี่กันโลนึงโอเค ผมบอกผมไปหลังนี้แล้วต่อยเดิมพันกันขี่กันโลนะเพราะไปไกล
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ไปเกิน3 โลไม่ไหว แล้วบางทีนะพอไปเนี่ยน้ำหนักมาย้ายจากคู่ต้น ล้มหนักมา น้ำหนักมากินแล้วไปคู่ท้ายไปคู่หลังคู่เอกนู่น ก็เดิมพันแท้โอ้
ใช่ เอาเปรียบ
ไอคนจัดนะไม่ใช่พวกไม่ใช่นะคนจัดนี่แหละร้ายมาประกบมวยธุรกิจเรามันเห็นแล้วอย่างโอ้โห ค่ายเพชรมันน่าสูงเลย มาแล้วจ้องรวบรวมมาแล้วจ้อง
บางทีอย่างนี้เลยมีอย่างนี้เลยนะ มวยแม่งต่อยเดิมพันใช่ไหมที่นครสวรรค์นี่แหละเวทีกีฬาประวัติ ต่อยไปเขาไปต่อเยอะ 20,000 ขึ้นไปนะไป 20,000 แต่ไปต่อยไปต่อยไปมันแพ้ไงกลับตาไปรองปี 151แล้วก็ ยก4โหแล้ว ตีระฆังแล้วก็ไล่เราลงไล่คู่ชกเราลงเฮ้ยมวยเดิมพันอะไรวะ เราก็งงไงฮะเนี่ยเสเลยไม่อยากไปเลย บางทีเสไปต่อยอีสานมวยพวกเนี้ยใหญ่เอาไปต่อยอีสานนะ ไอ้นี่ก็ไปต่อยอีสาน เพราะอะไรวะมวยพวกนี้พอเห็นค่ายเสเนี่ยทำไมรู้ไหมเอามาขี่หมด น้ำหนักมากอะไรมากเปลี่ยนมวยไปถึงเปลี่ยนมวยวันนั้น แต่นี่เสไม่พูดไงเพราะอะไรวะถ้าพูดไปเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา
เขาทำหนักอย่างวะ
ก็เหมือนทะเลาะกับผู้ใหญ่ มันเด็กรุ่นหลังมันนั่นกับเราผู้ใหญ่
ครับผมเอามา
กลับมาเลย
ช่วยให้มาช่วยมีรายการ
มาช่วย เดี๋ยวเสดูให้นะ
ครับ3 นาทีบอลเร็วเร็ว3 นาทีเร็วบอลเร็ว
ช่วงก่อนเสนะ ไอ้อะไรบอกว่า
เจ้าที่ผมเอาไปต่อย
ไม่ไหวเอาไป ไม่ไหวเอามวยเสไป